อันนี้เป็นแก๊งเงินกู้นอกระบบค่ะคุณผู้ชมคะไปทวงหนี้ยังไงไม่ทวงกันดีๆทวงกันแบบนี้ใครจะจ่ายเอาระเบิดค่ะเป็นแบบประทัดยักษ์ค่ะจุดแล้วก็ปาใส่บ้านเขาชาวบ้านที่เขาไม่รู้อิโนอิเน่เขาหวาดผวากันด้วยดูคลิปนี้ค่ะ อันนี้ประทัดยักษ์นะ
โอ้โห นี่เสียงประทัดยักษ์เหรอ
มันเหมือนเสียงระเบิดแล้วตอนปาเกือบโดนหัวหมา
นั่นน่ะสิ
ดีนะหมามันวิ่งทันน่ะ
อุ้ยแต่เสียงมันน่ากลัวมากเลยนะ
น่ากลัวมากแล้วกล้องวงจรปิดที่จับภาพได้สั่นเลยอะ
อืม
แสดงว่ามันสนั่นหวั่นไหวจริงๆ
โอ้
ถอยรถเข้ามาในซอยหลังจากนั้นจุดระเบิดแล้วก็ปาเข้ามาค่ะ
โอ้
พอบึ้มปุ๊บขับรถหนีไป
ครับ
ทั้งหมาทั้งคน ใจฟอหมดละ
อกสั่นขวัญแขวน
กลัวหมดละนะ
ดูนาฬิกาจากกล้องวงจรปิดตี 4กำลังหลับสบายเลยนะ
ใช่สะดุ้งตื่นแล้วค่ะคุณผู้ชมคะแต่ว่าตอนที่ตื่นนะตอนนั้นทุกคนบอกว่าฉันไม่กล้าออกมาดู
ใช่ไหมล่ะ
ฉันไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นมากมายมากกว่านี้หรือไม่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบริเวณหน้าบ้านหลังหนึ่งในพื้นที่หมู่ 5 ตำบลบ้านแหอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองก็คนขับรถเข้ามาเนี่ยมันจะเป็นรถเก๋งสีบรอนซ์เงินลักษณะคือเตรียมหนีคือขับรถถอยหลังเข้ามา
ครับ
ระเบิดปุ๊บฉันก็ ออกเลยออกตัวไปเลยจะได้
หันหน้าออกรอเรียบร้อย่
ใช แบบออกไปเร็วมากแล้วในซอยนี้เขาจะมีบ้านเนี่ย ปลูกอยู่3หลังด้วยกัน คนที่อยู่ในรถน่ะฝั่งซ้ายมือก็คือฝั่งผู้โดยสารเขาลงมาแล้วก็จุดประทัดยักษ์หรือว่าชาวบ้านเขาเรียกว่าลูกก้อง
อืม
ขว้างเต็มแรงเลยเข้ามาในรั้วบ้านระเบิดนี่ดังสนั่นทั้งซอยอะค่ะเขาตื่นกันหมดอะเขาหวาดผวาแล้วซอยเนี้ยเด็กเล็กก็มีคนแก่ก็เยอะผู้ป่วยติดเตียงก็มีอะและเหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่คืนวันที่6มิถุนายนที่ผ่านมาละ นางเดือนเจ้าของบ้านเล่าให้ฟังว่า ตอนนั้นน่ะตี 3ทุกคนในบ้านหลับสนิท แล้วก็ได้ยินเสียงระเบิดดังสนั่นน่ะตกใจตื่นแต่ฉันไม่กล้าออกมาหรอกนะญาติคนอื่นก็ไม่กล้ารอจนเช้าอ่ะถึงจะมาดูอ่ะวงจรปิดว่ามันเกิดอะไรขึ้นแล้วก็เล่าให้ฟังว่าก่อนหน้านี้ก็มีเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้นะก็คือเมื่อวันที่1มิถุนายนกลุ่มชายฉกรรจ์เข้ามาจอดรถปิดซอยตะโกนทวงหนี้กับคนที่เคยอยู่ในซอยนี้
อืม ครับ
มาทวงหนี้ยังไงไม่เช็คเลยลูกหนี้ย้ายไป2 ปีกว่าละ
อ้าว
แต่มันยังมาทวงหนี้อยู่ตรงเนี้ย
ลูกเดียว
ก็ขวัญผวาแหละก็อยากจะให้ตำรวจช่วยติดตามตัวมาดำเนินคดีหน่อยอ่ะฟังกันหน่อยค่ะ
โอ้โหนั่นน่ะร้องปี๊ดเลยเด็กอ่ะทำไมจะไม่ตกใจช่วงกำลังเช้ามืดพอดี
ไหมตอนนั้นน่ะ อืม
คือก็ตกใจว่าเอ๊ะทำไมอยู่ๆถึงมามีเรื่องเพราะเราไม่เคยมีเรื่องกับใคร
อืม
อยู่รักกันหมดทั้งซอยพี่น้องกันทั้งนั้นไม่เคยมีธุระไม่มีเรื่องกับใคร
อืม ค่ะ พอคุยไปคุยมาถึงได้รู้ว่าน่าจะเป็นกลุ่มนี้ใช่ไหมคะ
ไม่ใช่คือเราโยงเอาเองว่า คือมีคนมาทวง
ค่ะ
แล้วตอนนี้อยู่ๆก็มีคนมาปาแล้วมันจะมาจากสาเหตุอะไรเพราะเราไม่เคยขัด
อืม อืม
ข้องอะไรกับใคร
ค่ะได้แจ้งความแล้ว
พี่เดืองเขาสันนิษฐานไงว่าอาจจะเป็นพวกแก๊งทวงหนี้เพราะว่าก่อนหน้านี้มันมีเหตุไงมันมีคนมาตะโกนทวงหนี้กัน
อืม ครับ
และที่สำคัญค่ะคุณผู้ชมคะพอไปตรวจสอบก็ปรากฏว่ามันเคยมีกลุ่มคนลักษณะนี้เหมือนกันรถก็เหมือนนะลักษณะของการก่อเหตุก็ใกล้เคียงกันไปปาระเบิดปิงปองใส่บ้านของชาวบ้านในพื้นที่หมู่ 4ซึ่งอยู่ไม่ห่างจากหมู่บ้านนี้เลยอะ
ครับ
ลักษณะเหมือนกันมากก็เลยคิดว่าน่าจะแก๊งเดียวกันแหละเจ้าหน้าที่ตำรวจต้องตรวจสอบหน่อยละกันเนาะค่ะ
อืม